คุยสบายสบาย
จอยวันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะใครที่มีปัญหาเรื่องการขจัดไขมันนะคะเราจะมาพูดคุยกันเรื่องการขจัดไขมันให้ถึงลึกถึงระดับเซลล์นะคะซึ่งการวิจัยนี้เป็นการยอมรับแล้วทั่วโลกเลยนะคะทั้งในและต่างประเทศนี่โอ้โหสุดๆเลยแต่เราคงจะตอบคำถามนี้ไม่ดีเท่ากับศาสตราจารย์ดร.พิเชษฐ์วิริยะจิตราผู้เชี่ยวชาญด้านการดูแลรูปร่างค่ะสวัสดีค่
ค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีค
ะ
ะ
รับสวัสดีครับ
ดรค่ะต้องขอถามก่อนเลยค่ะว่าไอ้ไขมันในร่างกายของเราเนี่ยทำไมมันถึงได้เข้าง่ายออกยากเหลือเกินคะ
ครับ คำตอบง่ายๆครับเรา
ค่ะ
รับประทานอาหารมากแล้วก็เผาผลาญไขมันช้า
โอ
อื
นะครับเพราะฉะนั้น
้
ม
วิธีการก็คือทำให้มันเผาผลาญให้มันเร็วขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
เมื่อเราในงานวิจัยของเราจะทำง่ายๆอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
เรานำเอาพืช ที่เรากินอยู่แล้วเนี่ยที่เรารู้ว่าสามารถเผาผลาญไขมันเนี่ยมาสกัดเอาเฉพาะส่วนยอด
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ผสมกันในลักษณะสมดุล ใส่เข้าไปในครีมแล้วก็ใช้ทาบริเวณที่เราต้องการลดไขมันส่วนเกิน
อ
นะครับ
อ๋อค่ะ
ืม
ประสิทธิภาพของครีมเนี่ยจะซึมเข้าไปที่ชั้นต่างๆของผิวหนังนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อย่างเช่นตรงนี้นะครับ
นี่
เมื่อเราสามารถเผาผลาญไขมันจากเซลล์ให้กลายเป็นพลังงาน
ค่ะ
ค่ะ
เซลล์ก็จะกระชับ นะครับเพราะฉะนั้นชั้นของไขมันก็จะบางลงก็ทำให้เราผอมเพรียวได้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ในขณะเดียวกันไขมันที่เผาเป็นพลังงานก็ให้พลังงานให้กับร่างกายเราเลยได้ใช้เราก็ใช้อาหารน้อยลงต่อไปเรื่อยๆเราก็รับประทานอาหารน้อยลงและน้ำหนักของเราก็จะลงด้วย
อ๋อนี่
ตามน้ำหนักไขมันที่หายไปนะครับ
ค่ะ
ก็คือหลักการที่อธิบายแล้วฟังง่ายมากเลยนะ
ครับ ครับ
ใช่
คะ
ทีนี้
แล้ว
พูดอย่างนี้เราก็อาจจะไม่เชื่อ
ค่ะ
ค่ะ
สถาบันเดิมสแกนของฝรั่งเศสทดสอบผลิตภัณฑ์ของเราเป็นเวลา
ค่ะ
4 สัปดาห์นะครับทาวันละ 2 ครั้งและนี่คือผลเฉลี่ยที่ก็ออกมาในจำนวนอาสาสมัคร 40 คน
ค่ะ
ลดตามส่วนต่างๆอย่างนี้นะครับนะฮะ2 นิ้ว 3 นิ้ว เกือบ4 นิ้วนะครับในเว
โอ้โ
ค่ะ
ลา 4 สัปดาห์
ห
ค่ะ
ทีนี้ ในการวิจัยของเราที่ตีพิมพ์ผลงานไปแล้วเผยแพร่ไปแล้วไปทั่วโลกนะครับนี่คือผลการใช้ ในระยะ คือใช้ 5 ครั้งนวดวันละ 1 ชั่วโมงนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ลดไป 8 นิ้วนะฮะ
ค่ะ
ในเวลา 12 วันนะฮะ
ค่ะ
ค่ะอืมแล้วได้ข่าวว่ามีการนำหลักการนี้มาประกวดกันด้วยเหรอคะ
ครับ ครับประสิทธิภาพตรงนี้ฮะเขาก็เอาครีมไปประกวดกันที่ประเทศญี่ปุ่น
ค่ะ
ค่ะ
หลังจากจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของเรามา1
ค่ะ
ปี
ค่ะ
20 เตียงเขาแข่งขันกันนะครับ
ค่ะ
ญี่ปุ่นทั้งนั้นนะฮะมีผมไปบรรยายแล้วก็แจกรางวัลนะฮะ
อืมนี่ไงมีรูปค่ะ
อืม
ภายใน 40 นาทีครับลดไป 8 เซนนะครับ
อืม 40 นาที
ก็มีการแข่งขันในระดับนานาชาติผู้
ค่ะ
ค่ะ
จัดจำหน่ายของเราทั่วโลก
ค่ะ
ตอนนี้มาแค่ 8 ประเทศ
ค่ะ
จริงๆเรามีอยู่ 24 ประเทศแล้ว
ค่ะ
ก็มาแข่งขันกันนะฮะแล้วก็
ค่ะ ได้
ภายใน1
ค่ะ
ผู้ชนะเลิศไปนะ
ชั่วโมงครับ
ค่ะ
คะ
ที่1ประเทศไทยแน่นอน
อันนี้
ที่ญี่ปุ่นอันดับ 3นะครับ
<laughs> นวดเก่งนวดเก่ง ค่ะ
ประสิทธิภาพของครีมไม่ใช่เรื่องของการนวดนะฮะ
อ๋อค่ะ
เราออกไปออกตลาดทั่วโลกนะครับนี่คือที่ลอสแองเจลิสภายใน1ชั่วโมงครับนี่คือส่วนที่ลดไปเป็นเซน
ค่ะ อื
อืม
นะครับ
มค่ะ
ค่ะ
ที่เยอรมันครับ
เรียกก็ไปมาทั่วเลยนะคะ
นะที่เยอรมันนะฮะภายใน1ชั่วโมงนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ที่อิตาลีที่งานเครื่องสำอางที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น
ค่ะ
นี
ที่ผมอยากจะเรียน่ว่าในการทดสอบที่เดิมสแกนนี่นะครับ
ค่ะ
ที่เดิมสแกนก็พบว่า จากการตรวจเลือดก่อนและหลังนะฮะ
ค่ะ
ก็ไม่มีผู้ใดเลยที่แสดงว่ามีอาการข้างเคียง
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็บริเวณที่ทาเป็นเวลา4สัปดาห์ต่อเนื่องกัน
ค่ะ
ค่ะ
ไม่มีอาการระคายเคืองแต่อย่างใด
อืม
เพราะนั้นสรุปได้ว่าผลิตภัณฑ์ของเราซึ่งเกิดขึ้นจากการวิจัยจากสารสกัดธรรมชาติของไทยเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
สามารถที่จะใช้ลดไขมันส่วนเกินได้อย่างปลอดภัย
ค่ะ
อ
ที่สุดครับ
แล้วผลการศึกษาวิจัยนี่ค้นคว้าเป็นยังไงบ้างอะคะ
ืม
ครับผลการศึกษานี่คืออันนี้คือกลุ่มคนที่ใช้จริงๆนะครับ
ที่ใช้จริงๆใช่ไหม อ๋อ
อ๋อ
จะเห็นว่าถ้าระยะยาวมีการออกกำลังกายร่วมด้วยเนี่ยจะชัดเจนมากนะ
โอ้
ค่ะ
จะเป็นอีกคนหนึ่งเลยนะครับ
นี่ชัดเจนจริงๆนะ <laughs> ดูสิคะ
ค่ะแล้วแบบนี้สารสกัดมันทำมาจากอะไรอะคะมันถึงได้ให้ผลแบบนี้
จากธรรมชาติสารสกัดจากธรรมชาตินะครับ
ค่ะ
ก็จาก ส้มแขกซึ่งเราสกัดเอาสารที่มันขายเครื่องออกไปเอา
ค่ะ
ค่ะ
เฉพาะสารที่สามารถราคาสกัด เผาผลาญไขมันนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ผสมกับสารธรรมชาติอื่นๆที่จะช่วยเสริมสร้างความชุ่มชื้นและความยืดหยุ่นของบริเวณผิวหนังที่เราทา
อืม
ค่ะ
ซึ่งดูรายชื่อสารสกัดก็น่าจะคุ้นๆนะคะเหมือนเป็น
เพราะฉะนั้น ครับ
ใช่แล้ว
สมุนไพรไทย
มีใบบัวบกและกล้วยขิงแล้วก็พริกนะฮะเป็นไทย
ค่ะ
แหมแต่ว่า
ของไทยล้วนๆ
วันนี้นะคะเราก็มีคุณแม่ลูกหนึ่งนะคะซึ่งก็มีปัญหาเรื่องนี้มาร่วมพูดคุยกันเหมือนกันนะคะคุณก้อยนฤมลพงศ์สุภาพค่ะสวัสดี
ครับ
สวัสดีค่
ค่ะ
สวัสดีค่
ะ
เชิญค่ะ
ะ
ไม่อยากเชื่อเลยว่ามีปัญหาเรื่องรูปร่างดูนี่ใส่ชุดขาวมายืนยันเลยว่าผอมจริงๆนะ
ก็นิดนึงนะคะก็จริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนก็มีปัญหาเหมือนกันค่ะก็อย่าง
ค่ะ
ค่ะ
ที่คุณจายก็เคยเห็นใช่ไหมคะคือเป็น
ค่ะ
ค่ะ
คนก็ตัวใหญ่อะค่ะปกติก็เป็นคนตัวใหญ่แต่ว่าพอมีน้องปุ๊บเนี่ยก็ขึ้นมา
ค่ะ ตัวใหญ่ขึ้น
75 กิโลจาก 50
<laughs> นี่เหรอ
อุ้ย
เป็น 75
เยอะ
ค่ะ
แล้วพอน้องออกไปปุ๊บออกไปแค่5 โลเอง
ที่เหลือล่ะคะ
อุ้ยเหลืออีก 20 เนาะ
ที่เหลือก็อยู่กับเราสิคะโอ้โหมาหมดเลยนะคะหน้าต้นแขนต้นขาหน้าท้องสะโพกนี่คือมาหมดเลยเอวนี่จาก25นี่ก็เป็น30เลย
อุ้ยแล้วก้อยทำยังไงอะคะปกติก้อยก็อาจจะโครงใหญ่นิดนึงแล้วพออย่าง
ค่ะ
ใช่
คลอดน้องตอนนี้คือผอมมาก
แต่ว่าตอนนี้ค่ะก็
ใช่ถ้าเทียบรูปนะคะนี่เห็นไหมขออนุญาตนะคะเทียบกับตัวจริงดีค่ะนี่
นี่รูปนี้เลยนะคะ ตอนนี้ก็หมดปัญหาแล้วค่ะเพราะว่านี่แหละค่ะมาเจอกับอาจารย์นะคะก็เจอสูตรนี้เป็นสูตรแบบ
ค่ะ
all in one เลยก็คือจริงๆเนี่ยแอบติดตามข่าวนิดนึงว่าแบบมี
ค่ะ
ค่ะ
การประกวดการลดเอวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม ค่ะ
ค่ะ
คะแบบว่า1ชั่วโมงเนี่ยสามารถลดไปได้เกือบ3นิ้ว
อื
โอ้ยแล้วคนที่ได้นี่ร้องไห้น้ำตาไหลแล้วก็เฮ้ยจริงเหรอเราก็เลยลองใช้ดูปรากฏว่า
ม
ค่ะ
โอ้ได้ผลจริงๆอะค่ะก็เลยใช้เรื่อยมาเลย
ค่ะ
โอ้แล้วนานไหมคะกว่าจะเห็นผลสำหรับตัวเอง
อืม
ก็ ก็ประมาณเนี่ยก็ลดมาเรื่อยๆเลยนะคะ จริงๆแล้วครั้งแรกเนี่ยก็เห็นผลเลยเพราะว่า
อืม ก็ต้องอาศัยการนวดด้วยใช่ไหมอืม
ใช่ใช้การนวดแล้วก็ครั้งแรกที่ก้อยใช้เนี่ยรู้สึกเลย
ค่ะ
เพราะว่ามันจะซึมเร็วไม่เหนียวเนอะหนะแล้วคือแบบเราทาปุ๊บปุ๊บปุ๊บเราก็สามารถไปส่งลูกหรือไปทำภารกิจอย่างอื่นได้เลยอะไรอย่างนี้นะคะ
อืม
แล้วก็ใช้ไป1อาทิตย์เนี่ยรู้สึกเลยว่าที่มันเวลาเราใช้ครั้งแรกมันจะตึงๆใช่ไหมคะมันก็จะรู้สึกเลยว่าเออเนี่ยสัดส่วนเราเนี่ยกระชับขึ้น
ค่ะ อื
และ
ม
เอวเราเนี่ยนะคะจาก 30เนี่ยก็เหลือ 25 เลยใช้มา
คือวิธีการใช้
อ๋อ
เรื่อย
ก็ง่ายๆไหมเหมือนทาครีมปกติใช่
ก็ทาทาไป
ๆใช่ก็เหมือนทาครีมปกติเป็นการบำรุงผิวไปด้วย
ไหมคะ
แล้วก็แบบว่าตอนนี้ก็แนะนำให้เพื่อนใช้ค่ะเพราะว่าเพื่อนเขา
ค่ะ
อืม
บอกเออเนี่ยจะไปงานก็เอ๊ะทำไงกินยาอะไรดีเลยเขาก็เลยแนะนำว่าเออลองทาครีมตัวนี้ดูนะคะ
เพราะมันไม่อันตรายอะเนาะใช่ไหม
ใช่เพราะว่า 2-3 วันนะคะ ก็เอวเนี่ยเขาก็นวดแบบแต่ใช้อย่างโหดเลยนะคะแบบว่าครึ่งขวดเลยอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าอย่าไปงกอะไรอย่างเงี้ยใช้เร็วๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าทาไปแล้วก็ลดไปเลยเกือบ 3 นิ้ว
ค่ะ <laughs> อะไรอย่างนั้น อ่าเอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะแนะนำคุณผู้ชมบ้างดีกว่าค่ะว่าถ้าอยากรู้เนี่ยต้องโทรไปที่ไหนคะ
ได้ค่ะ ตอนนี้นะคะวันนี้ก็เปิดตัวสูตรใหม่ล่าสุดเลยนะคะ
ค่ะ
เป็นสูตรเข้มข้นเนี่ยเห็นผลเร็วแล้วก็ประสิทธิภาพดีกว่าเดิมนะคะปกติเนี่ยที่นี่จะลด
ค่ะ
30% ใช่ไหมคะวันนี้ลดสุดๆเลย
ค่ะ
50% ค่ะ แต่ว่า100สายแรกเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
จากพันกว่าๆเหลือพันนิดๆเท่านั้นเองค่ะโทรมาได้ที่เบอร์
ค่ะ ค่ะ
028622000 ค่ะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณค่ะแล้วเชิญทั้งสองท่านมากๆเลยนะค
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
ค่ะ
ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ค่ะ
ย้ำเบอร์กันอีกที
ค่ะ
02 862 2000 นะคะตอนนี้เราไปรับโชคสบายๆกันค่ะ
ค่ะ มาแล้วมาแล้วนี่นะคะ